รู้สึกจะเก็บไปนะทุกคน จะเก็บลูกสีส้มๆไป เพราะว่าเราก็กินเองด้วยเนาะเอาที่ว่าปลอดสารไว้ก่อนสบายใจดีแล้วก็เวลาเราพ่นเนี่ยเราก็ไม่รู้น่าจะไปโดนตัวแมลงอะไรตาอะไรบ้าง ก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆแล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆเราก็จะกินได้ทั้ง อันนี้เป็นสีส้มยังไม่สุกเดี๋ยวสูว่าพรุ่งนี้ก็สุกแล้วล่ะเนี่ย ให้ดูความดก ของเขาทุกคนเนี่ยกินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไข่เม็ดออก นี่ค่ะ อันนี้เป็น peanut butter มันอร่อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดเรา ไม่บ่มเรามาเก็บกินสดจากที่ต้นเลยก็ได้ เนี่ยทุกคนให้ดู คือมันดกจริงๆ เนี่ยเอ้ยนี่ ทุกคนดูสิคะ ช่อใหญ่มาก peanut butter หรือว่าเนยถั่วค่ะ นี่ รสชาติหวานๆมันๆหวานมันแล้วก็นุ่มๆในสวนฟาร์มสุข ถือว่าเป็นไม้แปลก แล้วก็เป็นไม้ที่ ปลูกง่ายค่ะทุกคน เนี่ย ดูดิ นี่คือกิ่งเดียวนะทุกคน เห็นไหม ธรรมชาติเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเน้นยา ยิ่งยานี่ไม่ได้มีการฉีดอะไรเลย พอดกมากๆลูกเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอกทุกคน ถ้าดกน้อยๆลูกเขาจะใหญ่กว่านี้ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ปล่อยให้เขาดกดกแบบธรรมชาติเลย ที่สวนนี่ปลูกส่วนใหญ่จะปลูกเป็นไร่นะคะ คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกัน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆ แล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆ เราก็จะกินได้ทั้ง พาเพื่อนๆ มาดูของแปลกในสวนอีกแล้วค่ะ ทุกคน มาดูความดก อันนี้เป็นลูก peanut butter นะคะ ดูดิ นี่ ดูลูก เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ดกจริงๆ พามาเก็บลูก peanut ในสวนค่ะกระรอกเอยกระแตเอยนกเอย นี่ได้อานิสงส์ผลไม้ต้นนี้กันหมด รวมทั้งสุด้วยค่ะ สุก็จะได้กินเหลือๆจากนกนะคะ จากสัตว์ต่างๆในสวนนี่แหละ ธรรมชาติเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเน้นยา ยิ่งยานี่ไม่ได้มีการฉีดอะไรเลย ใบ เดี๋ยวเก็บลูกแดงๆก่อน อันนี้เดี๋ยวดึงไปทั้งก้านเลย นี่ค่ะ กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ไข่เม็ดออก นี่ค่ะ อันนี้เป็น peanut butter ก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆ แล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆ เราก็จะกินได้ทั้ง มันอร่อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดเรา ไม่บ่มเรามาเก็บกินสดจากที่ต้นเลยก็ได้ เนี่ยทุกคน ให้ดู คือมันดกจริงๆ เนี่ย บางทีถ้าเราตื่นเช้ามาทุกคน ถ้าเราตื่นเช้ามาเรามาเจอก่อนเนาะเราก็ได้กิน ถ้าเราไม่มาดูนะ ถ้าเราไม่เดินมาดูก็ นั่นแหละสัตว์ในสวนก็จะมากินกันกระรอกเลยกระแตธรรมชาติเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเน้นยา ยิ่งยานี่ไม่ได้มีการฉีดอะไรเลย ดูดิ นี่ ดูลูก เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ดกจริงๆพามาเก็บลูกพี่นะก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆแล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆเราก็จะกินได้ทั้ง นี่เอาลูกแดงๆไป มันดกจริงๆทุกคนดูสิเนี่ยแต่ละช่อแต่ละพวงเห็นไหมแล้วมันมีบางใบอีกนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยบางตัดในสวนค่ะกระรอกเอยกระแตเอยนกเอย นี่ได้อานิสงส์ผลไม้ต้นนี้กันหมดรวมทั้งสูด้วยค่ะสูก็จะได้กินเหลือๆจากนกนะคะจากสัตว์ต่างๆในสวนนี่แหละ สัตว์ในสวนค่ะกระรอกเอยกระแตเอยนกเอย นี่ได้อานิสงส์ผลไม้ต้นนี้กันหมดรวมทั้งสูด้วยค่ะสูก็จะได้กินเหลือๆจากนกนะคะจากสัตว์ต่างๆในสวนนี่แหละ พอดกมากๆลูกเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอกทุกคน ถ้าดกน้อยๆลูกเขาจะใหญ่กว่านี้ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะปล่อยให้เขาดกดกแบบธรรมชาติเลยที่สวนนี่ปลูกส่วนใหญ่จะปลูกเป็นสัตว์ในสวนค่ะกระรอกเอยกระแตเอยนกเอย นี่ได้อานิสงส์ผลไม้ต้นนี้กันหมดรวมทั้งสูด้วยค่ะสูก็จะได้กินเหลือๆจากนกนะคะจากสัตว์ต่างๆในสวนนี่แหละ บัตเตอร์ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามากด เนี่ยลูกนี้นะคะทุกคนถ้าไม่เก็บก็คือพรุ่งนี้ก็สุกแล้วเนี่ย ให้ดูแลเอยนี่ทุกคนดูสิคะช่อใหญ่มาก peanut butter หรือว่าเนยถั่วค่ะนี่ รสชาติหวานๆมันๆ หวานมันแล้วก็นุ่มๆมันอร่อยมากแต่ว่าถ้าเกิดเรา ไม่บ่มเรามาเก็บกินสดจากที่ต้นเลยก็ได้เนี่ยทุกคนให้ดูคือมันดกจริงๆเนี่ย ทุกคน นี่ โอ้ยจะหล่น ให้เพื่อนๆดูนี่ peanut butter เนยถั่วใกล้ๆนี่ค่ะ เวลาเรากินเราก็กินเข้าไปทั้งลูกเลยนะทุกคนแล้วก็คายเม็ดออกมา เดี๋ยวสุดจะคัดเฉพาะเอาลูก แดงๆไปเนาะใกล้ๆนี่ค่ะ เวลาเรากินเราก็กินเข้าไปทั้งลูกเลยนะทุกคนแล้วก็คายเม็ดออกมา เดี๋ยวสุดจะคัดเฉพาะเอาลูก แดงๆไปเนาะ butter ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามากดกินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะทุกคนแล้วก็คายเม็ดออก นี่ค่ะอันนี้เป็น peanut butter ก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆแล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆเราก็จะกินได้ทั้งรสชาติเวลาสุกก็จะมันๆค่ะ เหมือนเนยถั่ว มันๆนุ่มๆเหมือนหวาน เดี๋ยวสุจะเก็บไปบ่มแล้วก็ เนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อเละๆทุกคนแต่ว่าอร่อยหวาน เดี๋ยวสุจะเก็บไปนะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บลูกสีส้มๆไป ตัดในสวนค่ะกระรอกเอยกระแตเอยนกเอย นี่ได้อานิสงส์ผลไม้ต้นนี้กันหมดรวมทั้งสูด้วยค่ะสูก็จะได้กินเหลือๆจากนกนะคะจากสัตว์ต่างๆในสวนนี่แหละ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วสูก็จะเก็บลูกเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บลูกแบบนี้ไปทุกคนเดี๋ยวจะเก็บลูกสีเนี่ยสีส้มๆอย่างเงี้ยเก็บไปบ่ม แล้วก็กินพาเพื่อนๆมาดูของแปลกในสวนอีกแล้วค่ะทุกคน มาดูความดก อันนี้เป็นลูก peanut butter นะคะ ในสวนความสุข ถือว่าเป็นไม้แปลก แล้วก็เป็นไม้ที่ ปลูกง่ายค่ะทุกคน เนี่ย ดูดิ นี่คือกิ่งเดียวนะทุกคน เห็นไหม กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็คายเม็ดออก นี่ค่ะ อันนี้เป็น peanut butter โอ้โหดกอะไรหลำไหลขนาดนี้ นี่ ที่สำคัญคือเป็นอาหารของกินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็คายเม็ดออก นี่ค่ะ อันนี้เป็น peanut butter เพราะว่าเราก็กินเองด้วยเนาะ เอาที่ว่าปลอดสารไว้ก่อนสบายใจดี แล้วก็เวลาเราพ่นเนี่ยเราก็ไม่รู้น่าจะไปโดนตัวแมลงอะไรตาอะไรบ้าง ทุกคน นี่ โอ้ยโอ้ยจะหล่น ให้เพื่อนๆดู นี่ peanut butter เนยถั่ว จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ต้องบ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขาสุกที่ต้นเนี่ยเป็นลูกสีแดงถ้าแดงแดงเข้มเนาะ วันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่ยุงกัดหน้า อันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วสุก็จะเก็บลูกเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บลูกแบบนี้ไปทุกคน เดี๋ยวจะเก็บลูกสีเนี่ยสีส้มๆอย่างเงี้ย เก็บไปบ่ม เก็บไปบ่มแล้วก็กิน ก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆ แล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆ เราก็จะกินได้ทั้ง พาเพื่อนๆมาดูของแปลกในสวนอีกแล้วค่ะ ทุกคน มาดูความดก อันนี้เป็นลูก peanut butter นะคะ ธรรมชาติเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเน้นยา ยิ่งยานี่ไม่ได้มีการฉีดอะไรเลย เนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อเละๆทุกคน แต่ว่าอร่อย หวาน รู้สึกจะเก็บไปนะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บลูกสีส้มๆไป แล้วใกล้ๆ นี่ค่ะ เวลาเรากินเราก็กินเข้าไปทั้งลูกเลยนะทุกคน แล้วก็คายเม็ดออกมา เดี๋ยวสุจะคัดเฉพาะเอาลูก แดงๆไปเนาะ สัตว์ในสวนค่ะ กระรอกเอยกระแตเอยนกเอย นี่ได้อานิสงส์ผลไม้ต้นนี้กันหมด รวมทั้งสุด้วยค่ะ สุก็จะได้กินเหลือๆจากนกนะคะ จากสัตว์ต่างๆในสวนนี่แหละ เพราะว่าเราก็กินเองด้วยเนาะ เอาที่ว่าปลอดสารไว้ก่อนสบายใจดี แล้วก็เวลาเราพ่นเนี่ยเราก็ไม่รู้น่าจะไปโดนตัวแมลงอะไรตาอะไรบ้าง จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ต้องบ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขาสุกที่ต้นเนี่ยเป็นลูกสีแดงถ้าแดงแดงเข้มเนาะ วันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่ยุงกัดหน้า อันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่เนี่ย จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ต้องบ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขาสุกที่ต้นเนี่ยเป็นลูกสีแดงถ้าแดงแดงเข้มเนาะ วันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่ยุงกัดหน้า อันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่เนี่ย อันนี้เป็นสีส้มยังไม่สุก เดี๋ยวสูว่าพรุ่งนี้ก็สุกแล้วล่ะเนี่ย ให้ดูความดก ความดกของเขาทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นสีส้มยังไม่สุก เดี๋ยวสูว่าพรุ่งนี้ก็สุกแล้วล่ะเนี่ย ให้ดูความดก ความดกของเขาทุกคนเนี่ยใบ เดี๋ยวเก็บลูกแดงๆก่อน อันนี้เดี๋ยวดึงไปทั้งก้านเลย นี่ค่ะ ทุกคน นี่ โอ้ยจะหล่น ให้เพื่อนๆดูนี่ peanut butter เนยถั่วก็ยังแข็งอยู่ ทุกคนเนี่ย รอให้เขาสุกก็จะมีเปลือกที่แบบนิ่มๆแล้วเนื้อก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดโตๆเราก็จะกินได้ทั้งโอ้โหดกอะไรหลำไหลขนาดนี้ นี่ ที่สำคัญคือเป็นอาหารของสัตว์ใกล้ๆนี่ค่ะ เวลาเรากินเราก็กินเข้าไปทั้งลูกเลยนะทุกคนแล้วก็คายเม็ดออกมา เดี๋ยวสุดจะคัดเฉพาะเอาลูก แดงๆไปเนาะ จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ต้อง